ก็มีเลย เห็นอยู่นะมันเป็น เออไอ้วันนี้เหมาผู้ว่าเหมาเห็นทุกคน วันนี้หมอขายเรือลงเรือผู้ว่าให้เด้อ คุณครูไก่ กมลธนัสสว่างสัมพันธ์ คุณครูที่ปรึกษาและคุณครูประจำชั้น นำทีมโดยมาวิน หัวหัวซิตี้ เอาไปอยู่กลางหมู่เป็นยังไงก็บอกคือหมู่เต้นก็หมู่เลยเออ เต็มยศเลยครับ ให้มันให้มันอยู่ข้างหน้าหมู่ไปยังแขนจะถือหมู่ก่อน ยันแขนถือหมู่ เออมาวินนำหน้าเหมือนตะกี้นี่นี่ เฮ้ยสุดยอดเลยมาวิน มาในชุดการแสดง ในชื่อชุดคอพับคอเอียง โอเค โอเค โอเคไหมมาวินโอเคไหม โอเค ไม่โอเค ยังไม่โอเคอยู่ รู้เยอะยังไม่โอเค ทำไงโอเคไหม โอเค คอพับ มาเต้นได้เต้นร้องได้ร้องทั่วกัน คนหนึ่งจะเด่นบางด้านอีกคนหนึ่งไม่เด่น เหมือนมาโรงเรียนนี้เรามาเรียนการสร้างโดยครูเสาวดีคนขยัน ถ้าพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับ มาโดย ครีมสีแดง อองตองเลย อ่าเห็นไหมครับ เออกิจกรรมเราส่งเสริมในการกล้าแสดงออก ปหกแล้วยังให้คุณครูจัดให้ไหม หมายปสี่ป สามอย่างนี้ ได้ที่แล้วเนาะ มาในชุดการแสดงชื่อชุดว่า กดจุดให้น้องแม่ มองมองไหนแต่เอวมองจักกระเดียมบอก ถ้าพร้อมแล้วส่วนส่วนให้ชุดการแสดงเปิดหมดพอครับ สวดสวดปวดหัว รวมแล้วเจ็ดสิบกว่าเขตอยู่ ประมาณเจ็ดสิบกว่าเขตกับเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเขตพื้นที่มาแข่งกันอีกครับครับ อ่า เพลงอะไรมาฟัง ถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆ เพราะถูกใจ อาจจะมี ทิปทิปค่ารถให้ อ่าทิปค่ารถช่วยค่ารถให้
สมก็ไปซื้อเสื้อใหม่แล้วบ่
อ่ะ อ่าเชิญ วิตะวันเผาประชาปรบมือต้อนรับวิตะวันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวัลย์ พุทธา วันนี้จะมาร้องเพลงดาวเรืองดาวเมืองขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนทำงานข้าชื่อดาวเรือง ชื่อเขาเรืองลือ เป็นดารา คงเป็น ก็เปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองเรืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความคงแมวดาว รำยืนย่อ กันเดียวดาว ด้วยความสาวเวลา พาไปลองผ่านลมพา แม้ พระเถินแล้วแต่ก็นั้นภูมิใจ หากมิจากก็ไม่ทันนาน ถ่ายมาถ่ายไป ขอ ใหญ่ขึ้นมา ยามดาวเรือง นางแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับมา นางดาวเรืองโดนให้ลงแสงมา เออ เรียกมา ดาว
ไทบ้านหัวขัวบ่นี่นะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อย มาในชุดการแสดงแป๊กแป๊ก แป๊กแป๊ก โอ้ พกเกียงไก่แค่ห้าลมและคุณครู ว่าสีโซนไปครับมาแวบแวบ เอวจะดีขนาดไหนครับแวบแวบครับเจ้าของฉายาหลักหัวไม่แก่พังมาแล้วครับเนี่ย มาถ่ายตั้งไว้ถูกไหม ได้อยู่ว่าท่าซ้อมนะ
หลานยายละเด้อ คนอื่นน่ะเต้นค่อยๆนุ้ยมาเต้น <laughs> พี่แดงเลย
พอแล้ว พอแล้วโอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้ยซ่อมมาไปรีซ่อมได้ยังงูหิน โอ้ยขับอยู่หลังรถกูคือไหลด้วยนะ เอาพอแล้วปรบมือสุดตัวนะข้างทางโอ้ยติดทำเด้ บ้านน้องอยู่ฝั่งน้องบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามา ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งน้องไกลพ้นน้องไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักกันฝากรักไว้ข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ความใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนมบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องไม่มา มา สักที ข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนมบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานทองกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามา ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนมไกลพ้นน้องไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ คน คน คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่างห่างไกล รักกันฝากรักไว้ข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนมบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ว่าน้องแม่พาว่ายน้ำมาพี่สักที ทุกวัน ข้ามคลองมารักกันรักกัน ชอบชอบนั่งสะก่อนประธานนั่งสะก่อน นั่งสะก่อนโอ้ย
อายุทั้งตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องวัยสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ไม่รุ่นเต่าน้องเอ๋ยสาวต่างสาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตา ป่วยจะมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่เหลืออายุมากแล้ว ยังแก้ว
ไม่บอก ถ้าผมว่าเหมือนสิปิดการแสดงไหน ชอบไหมครับชอบไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือช่วยๆหน่อย มาขอเสียเวลา คุณไกคุณไก คุณไกนี่เอาแต่ค่ามรดกมาใช้คุณไก เออ เริ่มต้นที่ท่าเหยียบเองที่ซอน เออ คนที่ไว้
ไปทางใด ตาย มือที่มาน้องอย่าบอกว่าน้องสบายใจดี แค่รู้ได้ตัวตัวร้ายใจแบบนี้
ลูกพี่มาวิน เอ้า
ไป ก็อย่าเข้ากับคนหลายใจคงบ่จริงใจ เสียเวลา
หมดเลย อินสีได้แล้วมาสองเนี่ย
จะบ้านไหนวะ
อ่ามาช่วยอินสีหน่อย โอ้ยยันเท ยันมุ่งคนเท อย่าให้คนหลงไม่แพ้เสียขนมได้เจ้าน่ะ ว่าเอ้า ไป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  ก็มีเลย เห็นหน้ามันเต็ม เออสุดท้ายวันนี้เหมาเพราะว่าเหมาให้ทุกคน วันนี้หมอขายเบี้ยเราเลือกว่าให้เยอะ